สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการปั่นจักรยานนะครับแต่ด้วยเหตุที่ว่ามีท่านสมาชิกท่านหนึ่งในช่อง Training with Jack นะครับได้ request มานะครับเพราะว่าเห็นว่าผมเนี่ยทำ homeschool ก็เลยอยากจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการทำ homeschool ดูบ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมจัดให้เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำ homeschool โดยประสบการณ์ของผมเอง พูดถึงเรื่อง homeschool ถ้าเป็นปีก่อนหน้านี้อย่างเช่นปี สองพันสิบเก้า นะครับหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สัมผัสกับประสบการณ์นะครับว่าในการที่เราสอนลูกอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่นะครับด้วยปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาและก็ปีนี้ด้วยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ต้นปีนะครับ พ่อแม่ส่วนใหญ่เลยนะครับก็ได้ทำโฮมสคูลโดยไฟบังคับนะครับเพราะว่าโรงเรียนปิดลูกต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านพ่อแม่ก็ต้องดูแลกวดขัน <laughs> ให้ลูกเนี่ยเรียนได้อย่างที่ครูเขาสั่งมานะ <laughs> ว่างั้นนะครับหลายๆบ้านเนี่ยผมได้ยินมาว่าเครียดมากนะครับเครียดมากในเรื่องการทำโฮมสคูลแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้ทำโฮมสคูลกันแบบว่าเต็มเวลาอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วก็พักหนึ่งนะครับโรงเรียนก็เปิดตามปกติแล้วก็พอมาเดือนมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็โดนปิดอีกนะครับอ่าก็เป็นช่วงๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเรานะครับถ้าเราจะทำโฮมสคูลกันแบบเรียกว่า เต็มเวลามันมีข้อดีและข้อเสียยังไงจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับก็คือว่าผมเนี่ยทำโฮมสคูลมาจะครบหนึ่งปีแล้วนะครับก็คือว่าไม่ได้ทำเพราะโควิดนะครับทำเพราะว่าผมตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่าเวลาที่ลูกขึ้นป หนึ่งเนี่ยเราจะทำโฮมสคูลนะครับแล้วบังเอิญว่ามันเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาพอดีนะครับก็เลยมีเพื่อนเรียนโฮมสคูลด้วยเพียบเลย <laughs> โอเคคราวนี้เรามาดูนะครับว่าจากมุมมองของผมนะครับว่าข้อดีและข้อเสียในการทำโฮมสคูลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับข้อดีของการทำโฮมสคูลก็คือว่าหนึ่งแน่ๆเลยนะครับก็คือลูกของเราเนี่ยจะไม่ไปติดเชื้อโรคมาจากโรงเรียนหลายๆท่านนะครับอาจจะมีประสบการณ์โดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับเด็กเล็กพวกเด็กอนุบาลเนี่ยก่อนไปโรงเรียนลูกไม่ค่อยป่วยนะครับแต่ว่าพอไปโรงเรียนโอ้โหเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวน้ำมูกไหลเดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่นะครับเพราะว่านะครับบางทีเนี่ยบ้านเราไม่ได้แบบว่าคลุกคลีกับเชื้อโรคอะไรนะครับแต่ว่าบ้านอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับแล้วพอลูกเราไปโรงเรียนนะครับลูกก็ไปรับเชื้อมารับเชื้อมาไม่พอลูกไม่สบายพ่อแม่ก็ไม่สบายด้วยเพราะว่าจะติดไปจากลูกนะครับ ในช่วงที่เจ้าลูกชายผมเนี่ยเจ้าอิคิเนี่ยอยู่อนุบาลเนี่ยโอ้โหเราเรียกว่าเราป่วยกันเป็นประจำทั้งบ้านนะครับอ่าแต่ว่าพอทำโฮมสคูลนะครับเราก็ตัดปัจจัยในเรื่องเชื้อโรคจากคนอื่นนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยป่วยน้อยลงอันนี้ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับผมข้อดีข้อที่สองนะครับก็คือว่าเวลาที่เราสอนลูกเราไปนะครับเราจะได้รู้ได้นะครับว่าลูกเราเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งในตรงไหนนะครับในเรื่องงานวิชาการนะครับตรงไหนที่มันมีจุดอ่อนนะครับแก้ไขได้เราก็แก้ไขนะครับตรงไหนที่มันเป็นจุดแข็งส่งเสริมได้เราก็ส่งเสริมนะครับอันนี้ในแง่ของวิชาการนะครับเราสามารถเรียกว่าพัฒนาลูกเราได้อย่างถูกจุดและแก้ไขจุดอ่อนได้อีกด้วยและข้อดีข้อที่สามนะครับสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์นะครับอย่างเช่นเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านกีฬาหรือดนตรีนะครับเขาสามารถให้เวลากับสิ่งที่เขาเนี่ยชอบได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าในการไปโรงเรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบนะครับมันก็เสียเวลาของเด็กพวกที่มีพรสวรรค์พวกนี้นะครับเขาควรจะได้ใช้เวลาในการฝึกฝนในสิ่งที่เขาถนัดเพื่อให้เก่งๆยิ่งยิ่งขึ้นไปและข้อดีข้อที่สี่นะครับก็คือในเรื่องการถูกแกล้งถูกรังแกที่โรงเรียนนะครับแน่นอนครับเราไม่สามารถที่จะว่า ดูแลเด็กทุกคนให้มันเป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะครับไม่แกล้งเพื่อนนะครับ มันต้องมีเสมอนะครับว่าเด็กที่แกล้งเพื่อนนะครับและนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวนะครับครูแกล้งเด็กนักเรียนก็มีนะครับครูทำร้ายเด็กนักเรียนก็มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราทำโฮมสคูลแล้วก็ตัดปัจจัยตัวนี้ออกไปอีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมโอเคข้อดีข้อที่ห้านะครับก็คือพ่อแม่ได้ใกล้ชิดลูกนะครับอยู่กันทั้งวันทั้งคืนนะครับครอบครัวอบอุ่นนะครับผม โอเคคราวนี้เรามาดูข้อเสียอ่าข้อดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีข้อเสียด้วยนะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับหลายๆคนคิดว่าการทำโฮมสคูลเนี่ยเราจะประหยัดเงินจริงๆไม่ใช่นะครับการทำโฮมสคูลเนี่ยบางครั้งนะครับเราจ่ายแพงกว่าไปโรงเรียนอีกนะครับเพราะว่านะครับหนึ่งนะครับการสื่อการเรียนการสอนนะครับเราต้องซื้อนะครับหนังส่งหนังสือเราต้องหามานะครับอ่าบางทีเนี่ยเราอยากจะเสริมนู่นเสริมนี่เรากลัวว่าเดี๋ยวลูกเราจะได้ไม่ครบนะครับเราก็ซื้อมาใหญ่เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรียกว่าก็คือค่าใช้จ่ายก็สูงและไหนจะออกไปเรียนพิเศษเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายสูงและอย่างของบ้านผมนะครับก็คือว่าใช้อยู่ใต้ร่มของโรงเรียนที่อเมริกานะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงปีหนึ่งเนี่ยก็หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับอ่าอันนี้คือค่าใช้จ่ายเพราะนั้นไม่ใช่ประหยัดกว่าที่เราไปโรงเรียนนะครับผมข้อเสียข้อที่สองนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับพ่อแม่จะไม่มีเวลาส่วนตัวนะครับเพราะว่าคุณต้องอยู่กับลูกของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> <laughs> บอกไว้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรียกว่า ทรมานเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าลูกเราไปโรงเรียนเนี่ยเรายังมีเวลาอย่างน้อยนะครับวันหนึ่งสักแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนะครับมีเวลาส่วนตัวนะครับได้ทำงานนะครับถ้าสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับสำหรับคนที่ต้องทำงานออกนอกบ้านมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างพวกผมเองเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านนะครับเวลาที่เด็กไปโรงเรียนเนี่ยเรามีเวลาทำงานเต็มที่เลยนะครับแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนะครับอ่าแล้วพอเด็กกลับมานะครับเราก็ได้มีเวลาเล่นกับเขาแต่คราวนี้เวลาที่ทำโฮมสคูลเด็กอยู่บ้านทั้งวันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาทำงานเวลาสอนลูกเวลาโน่นนี่นั่นมันรวมกันอยู่ในนี้แหละครับในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยพ่อแม่ต้องเตรียมรับมือไว้ให้ดีนะครับผม และนะครับข้อเสียข้อที่สามนะครับเรื่องระเบียบวินัยนะครับหลายๆท่านนะครับจะเป็นข้อกังวลซึ่งมันเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าเด็กนะครับเวลาที่เขาไม่ได้ถูกบังคับมากอยู่ในกฎกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับเขาก็จะคิดว่าโอ้ฉันสบายแล้วนะครับไม่ต้องไปโรงเรียนไม่มีใครมา จ้ำจี้จ้ำไชไม่ต้องไปทำตามกฎอะไรนะครับ บางครั้งนะครับเขาก็จะทำตัวสบายเกินไปนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับพ่อแม่เราจะต้องเรียกว่ากวดขันนะครับที่โรงเรียนเขาสอนยังไงเราก็ต้องสอนอย่างนั้นนะครับไม่ใช่แบบว่า เด็กอยู่บ้านแล้วคราวนี้เราก็ปล่อยปละละเลยจะทำอะไรก็ได้นะครับ <laughs> เพราะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อเสียที่เราจะต้องพึงระวังเอาไว้นะครับผมโอเคได้รับรู้ทั้งข้อดีและข้อเสียของการทำโฮมสคูลจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะทำโฮมสคูลดีหรือไม่นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมและขอฝากกันไว้นะครับพอดีผมเปิดร้านนะครับเป็นร้านเล็กๆของ Training with Jack นะครับทั้งใน Shopee และ Lazada นะครับเป็นร้านที่ผมเนี่ยนำสินค้าที่ผมได้ทดลองใช้แล้วประทับใจนะครับมาส่งต่อมอบความประทับใจให้กับเพื่อนๆได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆกันต่อไปนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถคลิกดูลิงก์ในคำบรรยายในคลิปนี้ได้นะครับผมและก็ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ติดตามมาได้อย่างทันทีนะครับในคลิปเกี่ยวกับเรื่อง Homeschool นะผมจะทำอาทิตย์ละประมาณหนึ่งคลิปนะครับผมสามารถติดตามกันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ